มา
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงรัชนกขันแข็ง ชื่อเล่นชื่อเฟส
เฮ้ย
อายุ 13 ปี มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
พูดค่ะ
เด็กหญิงเหรอคะ
เด็กหญิงขอโทษขอโทษ
เฮ้ย
ไปแล้วไปอีท่าไหนทรงนี้มาเลยคะน้องเฟส
<laughs> อยากตัดผมค่ะ
อ๋อเหรอ
พี่ก็เข้าใจพี่ก็เคยอยากตัดผมแต่มันไม่เคยอยากตัดทรงนี้สักทีสิ แล้วทำไมอยู่ดีถึงตัดทรงนี้เลยลูก
เวลาเตะตะกร้อผมมันบังตาค่ะ
อ๋อเตะตะกร้อ
อ๋อเป็นสาวเตะตะกร้อโถ
นี่อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนออกมาเราสามคนก็ตาค้างเหมือนกันนะ
จริงทรงเขาได้ด้วยไงดูแบบหุ่นนักกีฬา
พอลงคำว่าคะเท่านั้นแหละเอ้ย
เออเอ้ย
แล้ววันนี้มากับใครลูก
มากับคุณครูค่ะ 2 คนแล้วก็พี่คนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเอาแล้วโทษนะครับคุณพ่อคุณแม่แหละครับน้องเฟสลูก
ยายมาไม่ได้ค่ะ ยายปวดแข้งปวดขาค่ะ เดินทางไม่ค่อยสะดวก
อ๋อ
อืม
คือหนูอยู่กับคุณยายเหรอคะลูก
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงอยู่กับคุณยายอะคะลูก
ก็ตอนนั้นพ่อแม่ทะเลาะกันค่ะ ยายเลยเอามาอยู่ด้วย
อ๋อ
อ๋อโทษนะลูกเฟสคุณพ่ออยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหนแล้วลูกไปอยู่กับคุณยายที่ไหนยังไงอะครับ
ก็พ่อกับแม่อยู่ที่ระยองค่ะหนูได้มาอยู่กับยาย
ครับ
อ๋อ
อืม
แล้วที่บ้านนี่รายได้หลักมาจากทางไหนคะลูก
มาจากน้าค่ะ น้าเป็นเซลล์ขายน้ำอัดลมค่ะ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวนะคือที่บ้านสมว่ามีคุณน้าแล้วก็มีเฟสใช่ไหมลูกแล้วก็มีคุณยาย
ค่ะ แล้วก็น้า แล้วก็ลูกน้าอีก2 คนค่ะ
อืมห้าคน
อ๋อแต่รายได้มาจากน้าคนเดียว
ค่ะ
อืม
เหรอคะ อ๋อคุณยายก็คงอายุมากแล้วทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอคะลูก
คุณยายตกงานค่ะ
อ๋อ
ตกงานเมื่อสิ้นเดือน
อืม
คุณ
ทำไมอะครับ
สิ้นปี
ยายทำอะไรมาก่อนลูก
ก็เป็นแม่ครัวร้านอาหาร
อ่าฮะ
แล้วก็ตกงานเพราะ
เพราะว่าโควิดค่ะ
นั่น
อ๋อคือช่วงโควิดร้านอาหารบางร้านเขาก็มีการเอาคนออกใช่ไหมลูกอ๋อหรือบางร้านก็ต้อง
โควิดเข้า ค่ะ
อืม
ปิดตัวไปคุณยายก็เลยตกงาน
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้รายได้ก็มีมาจากทางคุณน้า
อืม
ค่ะ
ทางเดียว
ทางเดียว
ค่ะ
โอ้โห
อืม
แล้วหนูช่วยทางบ้านยังไงบ้างไหมฮะ
ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายลงค่ะ เพราะว่าหนูก็อยู่ที่หอ ก็ไม่ค่อยได้ออกมาบ้าน
อืม อืม
กินข้าวก็ทางโรงเรียนก็ทำให้กินค่ะ
โอ
เก็บตัวอย่างนี้เหรอฮะ
้
ค่ะ
แสดงว่ามีฝีมือนะเนี่ยนะเป็นนักกีฬาที่แบบโรงเรียนเอาไปเก็บตัวเลยเนี่ย
อ
เอือ
ม
เล่นมันเริ่มเล่นได้ยังไงดีกว่า
แต่ก่อนชอบกีฬาอยู่แล้วค่ะ ได้เตะฟุตซอลแล้วก็
อืม
วอลเลย์บอลค่ะ
อ่
อืม
แล้วทีนี้ครูก็เลยเอามาเล่นด้วยค่ะ
า มาเล่นตะกร้อด้วยอ่า
อืมเล่นตำแหน่งอะไรอะครับ
ตัวฟาดค่ะ
ตัวฟาด
เดี๋ยวนะมันมี3ตำแหน่งใช่ไหมลูกตัวเฟสเล่นตำแหน่งไหนลูก
ค่ะ หนูเล่นหน้าขวาค่ะ
อ๋อเล่นหน้าขวาเป็นตัวเตะตัวฟาด
ตัวฟาดเลย มีใครเป็นไอดอลฮะ
พี่ปุ้ย พรชัย เค้าแก้วค่ะ
โอ้โห
แน่นอน
คนนี้ทุกคน
ตั้งแต่แข่งมาจนถึงวันนี้เนี่ยรางวัลไหนภูมิใจที่สุดลูก
ก็ได้ไปแข่งแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ ได้แชมป์ ชิงชนะเลิศตะกร้อประเทศไทยค่ะ
ว้าว อนาคตข้างหน้าวางไว้ว่ายังไงคะ
ก็อยากเป็นนักตะกร้อทีมชาติไทยค่ะ
ทำไม
ก็อยากช่วยเขาบ้าง เห็นเขาเหนื่อย เขาทำงานหนักค่ะ ขี่รถเอาเงินมาให้หนูทุกวัน นึกว่าเขาจะเหนื่อยบ้าง
ทุกวันนี้เราก็เลยสั่งสมทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่วันหนึ่งจะได้กลับมาดูแลท่านบ้างเนาะ โอเค
ครับ
พวกเราทั้ง3คนเป็นกำลังใจให้นะลูกนะวันนี้ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อยากได้เงิน ไปให้ยายที่ตกงานอยู่
ไม่มาขออะไรเพื่อตัวเองเลย ทำไมอ่ะทำไมไม่มาขออะไรที่ให้ตัวเองบ้างอะลูก
ก็อยากได้อยู่ค่ะแต่ว่าให้ยายก่อนเพราะว่าช่วงนี้ตกงานไม่ค่อยมีเงินค่ะ
สู้ลูกเดี๋ยวเราจะค่อยๆผ่านไปนะ
ครับ
ต้องมาแสดงความสามารถให้พวกเราดูแล้วนะ
ค่ะ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
เฟรชสวัสดีลูก สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ลูกเราจะท้าทายน้องเฟรชกับโจทย์สนุกสนุกจาก Super Ten
ค่ะ
เดี๋ยวขอเตรียมเวทีก่อน
ค่ะ
ทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
ไอ้ยะ
ท่านกรรมการครับสิ่งที่เราจะท้าทายน้องเฟรชก็คือให้เฟรช เหยียบหน้าเน็ตให้โดนเป้า โจทย์นี้เรามีคนช่วยส่งลูกตะกร้อครับขอเชิญน้องใบหม่อนครับเชิญครับ ใบหม่อนสวัสดีครับใบหม่อน อายุเท่ากันไหมลูก
ไม่ค่ะเป็นรุ่นพี่ค่ะ
อ๋อรุ่นพี่ถึงว่า
นี่ตัดผมตามรุ่นพี่ใช่ไหมเราเนี่ย
คือตะกร้อผู้หญิงเอาไว้ผมสั้นคือมันจะไม่ขัดขวางการเล่นนะ ใบหม่อนครับเดี๋ยวต้องโยนตรงไหนครับตรงนู้นไหม
ฝั่งนู้น
ใบหม่อนเชิญครับ เฟรดครับเดี๋ยวก่อนเข้าสู่ภารกิจวอร์มก่อน
ไม่นะ
นี่ถ้าเป็นพี่ป๋องพี่หอยนี่เสียงกรวบกราบมาเลยทำแบบนี้
ไม่กรวบกราบเสียงดังอัก แล้วก็โรงพยาบาลเลยฮะ
โอ้โห
ไปเล่นยิมนาสติกได้ไหมฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ได้ไหมลูก โอกาส2ครั้งนะครับ ทำได้ครั้งเดียวถือว่าทำภารกิจสำเร็จนะครับ พวกเราครับขอกำลังใจให้กับน้องด้วยครับ
ครับ
โอกาสครั้งที่1นะครับ ไปครับ
โอ้โหแม่นมาก สุดยอดนะ
คนส่งก็ดีคนเหยียบก็เก่งครับภารกิจนี้ผ่าน
เยี่ยม
ขอบคุณใบหมอนมากนะครับขอบคุณครับ ท่านกรรมการครับโจทย์นี้เราท้าความแม่นยำแต่โจทย์ต่อไปครับทักษะแบบแน่นๆเลยครับทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
คืออะไรหรือ
ลองทายครับผมจะท้าอะไร
โอ้โห มันเป็นแท่นยืน
มันต้องมีของอะไรวางไว้ข้างบนอีกอันหนึ่ง
เนาะ
ผมจะท้าอะไรครับ
แนวทางไม่ยากหรอกครับ
ครับ
ผมว่าด่านนี้นะถ้าให้ผมสองคนลงไปเล่นกับน้องนะ ผมว่า น่าจะเป็นการแข่งขันที่น่าดูทีเดียว
โอ้ย
ยังไงนะครูคือเขาสองคนจะไปแข่งกับเด็ก
เขาคิดว่าเขาจะ
แล้วแท่นมีไว้เพื่ออะไรครับ
เอาไว้ยืนให้รู้ว่าเก่งที่สุด
โอ้
อย่าเดินก้าวลงมาจากตรงนั้น
ถูกต้อง
เอาเป็นว่า ผมไม่ขอความเห็น ผมไม่ขอความเห็นแล้วนะครับ
เสียเวลาล้วนๆเลยค่ะ
ครับผมเฉลยโจทย์เลย
เอาเลยฮะ
โจทย์ก็คือว่าน้องจะต้องเดาะตะกร้อไป1มาทางนี้2ไป3มา 4โดยมีไม่มีกรรมการ1ท่านไปอยู่กับน้อง
วิ่ง อ๋อ เฮ้ย
1ท่าน
ตอนนี้ฟอร์มการเล่นแมนยูเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วผมอยากเปิดโอกาส
นั่นนะ
ครับ
ให้ทางอาร์เซนอลได้โชว์ฝีมือบ้าง
พี่ครับ
ครับ
เรียนเชิญครับ
ผมได้หมดแล้วฮะผมไม่มีปัญหาแล้วครับ
เรียนเชิญพี่ป๋องครับพี่ป๋องเชิญครับ
ผมจะฟุตบอลตะกร้อวอลเลย์ผมได้หมดแล้วครับ
เหรอ
ท่านกรรมการครับความยากโจทย์นี้คือนักกีฬาต้องอยู่ในพื้นที่ครับหนูก็ต้องอยู่ในพื้นที่ด้วยลูก ผมโยนส่งให้น้องน้องเดาะส่งให้พี่ป๋องส่งไปปุ๊บพี่ป๋องรับได้คือ1กลับมาคือนับ2 3 4ไปเรื่อยๆนะครับขอ10ครั้งครับ ไปลูก
มาแล้วลูกมาแล้วลูกถึงแล้วลูก
เฮ้ยแจ๋ว
โอ้โห
แต่ก็เกือบได้
เฮ้ยได้นะ
ได้นะ
อย่างนี้ได้ไหมครับผมว่าพี่ป๋องดีแล้ว
ครับ
แต่น้องนี่ยังไม่ดีน้องแบบยังดูไม่เข้าข้อผมให้เขาวอร์มเท้าก่อน
ครับ ได้
ขอทีมงานสักคนวอร์มเท้าก่อนพี่ป๋องเราพักก่อน
วอร์มเท้าใช่ไหมฮะ
วอร์มเท้าลูกหนูวอร์มเท้าก่อน
โอ้มีวอร์มเท้าด้วยมีวอร์มเท้าด้วยเฮ้ย
ทีมงานสักคนหนึ่งมาวอร์มกับน้องหน่อยเชิญครับเชิญครับเด็กแอบยังตื่นเต้น
อ๋อ
ให้เขาวอร์มเท้าก่อน
ไม่ใช่เด็กหรอกฮะผมว่าเขาตื่นเต้น
ทีมงานขอคนหนึ่งขอคนหนึ่งขอคนหนึ่ง
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเป็นไง ผมกลับไปเลยเป็นไงแต่ถ้าไม่มีแท่นเลยผมว่าได้ เพราะน้องมันเก่งอยู่แล้ว
เฮ้ยคนนี้
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้เป็นเฮ้ย
เว้ย
ทีมงานเฮ้ยคนนี้ใช้ได้เว้ย เฮ้ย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 ตัวนี้ใช้ได้เว้ย
ชอบคำว่าไอ้คนนี้เป็น
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยนี่ไม่ธรรมดา
เป็นว่ะเฮ้ย
เออ
ไอ้นี่เก่งว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันนั่งตะกร้อปะวะ
ลาออกจากบริษัทไปเป็นนักกีฬาเลยไป
เฮ้ยเก่งว่ะ โอ้ยแรงแรงว่ะโอ้โหเฮ้ยมันงงเว้ย เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะ
เออ
เนี่ยเห็นว่า
คุณชุบฮะ
ยังไงก็ต้องออกจากแท่นเห็นป่ะ
คืออย่างนี้ครับผมว่า face shield มันทำให้ทีมงานผมไม่ถนัดเดี๋ยวถอด face shield ก่อนครับ
เฮ้ยแต่ทีมงานคนนี้คุณดีนะ
เก่งนะ
ผมซ้อมมาคือนี่เป็นลูกศิษย์ที่ผมมั่นใจ
นี่ก้นกุฏิเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
เป็นลูกศิษย์ที่ผมมั่นใจครับ
ศิษย์ก้นกุฏิเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้โหแจ่มเลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นไอ้นี่เป็น
มันติด
เป็นไอ้นี่เป็น
สองนะ
โอ้โหที่เป็นชิวจริงเฮ้ย โอ้ไม่ธรรมดาเฮ้ย
ทีมงาน Super10 คัดมาอยู่แล้วครับ
แจ่มฮะแจ่มฮะ
โอ้ยทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะควรส่งไปนะพี่ซุปเอาให้ถึงที่สุด
เดี๋ยวมาอยู่นี่เลยไว้น้อง เฮ้ย
เดี๋ยวไปไล่เขาทำไมเรา เดี๋ยวผมว่าถ้าถอดหน้ากากจะเก่งกว่านี้ครับถอดหน้ากากได้ครับ ถอดหน้ากากครับ พี่พรชัย เค้าแก้วครับ
เอา ก็ว่าแล้ว
ผมก็ว่าแล้ว ผมบอกเลยนะไอ้ทีมงานซุปเปอร์เท็นอะทักษะกีฬาไม่ได้อย่างนี้หรอ
ใช่ผมว่าแล้วไม่เก่งจังวะ
เดี๋ยว ที่ใครพูดว่าไอ้ตัวเนี้ยได้ต้องไปเป็นทีมชาติ
นี่เลย
ก็ดูสิเนี่ย
เขาไปทีมชาติมาจะ20 ปีแล้ว นี่คือตำนานประวัติศาสตร์ตะกร้อโลกเลยนะ
คุณใช้อะไรมาบอกว่าไอ้ตัวนี้ได้
นี่พี่ปุ้ยเข้ามาตั้งแต่แรกนะพี่ปุ้ยใครเป็นคนเซตเน็ต
ครับผมครับ
ใครเป็นคนยกแท่น
ผมครับ
จริงดิ
ครับผม
นี่พี่เขาปลอมตัวมาแต่ต้น
เราไม่ได้สังเกต
แฟนดูออกไหมลูก
หนูดูออกตั้งแต่เขายกอันนี้แล้วค่ะ
จริงดิ
พูดจริงเปล่า หนูรู้ว่านี่คือพี่ปุ้ย
หลังจากที่ทีมงาน Super10 ทราบมาว่าน้องเฟรชชื่นชอบพี่ปุ้ยพรชัย เค้าแก้ว ทีมงานก็ได้ติดต่อให้พี่ปุ้ยมาเซอร์ไพรส์น้องเฟรชถึงสตูดิโอ โดยให้รับบทเป็นทีมงานช่วยเซตอุปกรณ์บนเวทีนั่นเองครับ
ทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
และแม้ภารกิจของทีมงานในวันนี้จะสำเร็จไปได้ด้วยดี เพราะสามารถหลอกจนกรรมการจับพิรุธไม่ได้ แต่ยังไงก็ไม่สามารถหลอกน้องเฟรชได้ เพราะถ้าสังเกตจากสายตาของน้องเฟรชแล้ว ดูเหมือนน้องน่าจะรู้ว่าทีมงานที่ขึ้นมาเซตอุปกรณ์บนเวที ก็คือพี่ปุ้ยพรชัย ไอดอลที่เขาชื่นชอบนั่นเองครับ
โอ้โหนี่ไงแต่นี่ไม่แปลกครับเพราะนี่คือขวัญใจ
ขวัญใจเขา
พี่ปุ้ยครับอธิบายกติกาชัดๆนะครับโจทย์เราวันนี้นะครับทั้งคู่ต้องร่วมกันทำภารกิจเฟรดกับพี่ปุ้ยส่งต่อกันให้ได้10 ครั้งพอพี่ปุ้ยรับนับหนึ่งส่งกลับมานับ2พร้อมนะครับ
ครับผม
พร้อมไปครับ1ครับ2 3ครับ
ไม่ออกจากแท่นเลยอ่ะ
4ครับ
เก่งเว้ย
โอ้โห
เขาใจเย็นมาก
ใจเย็นนะลูกใจเย็นนะลูกดีลูกดีมากเลย
5ครับ
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
อุ้ย6ได้อยู่
โอ้โหออกมาได้เฮ้ยเก่งว่ะ เฉียบขาดลูกเยี่ยม
7ครับ
8
8ครับ
เอ้ย เอ้ยได้ด้วย
9ครับอีกทีเดียวครับ
ได้นะได้นะ
10ครับ ขอแถมไปลูก นี่ทำได้เลยนะครับทำได้แล้วครับ
ดูนี่ได้แล้วนะ
โชว์แล้วครับ
โอ้ย
โอ้โห
เออ
ไม่นับแล้วครับโชว์อย่างเดียวครับตอนนี้
โชว์ละโชว์ละ เออเฮ้ยมีเข่าด้วย
ครับ
โอ้โห ขวัญตาแล้ว
ที่งดงามมากโอ้โห ข้างเท้าครับโอ้โห โอ้โห เป็นภาพที่น่าประทับใจมากครับเป็นภาพที่น่าประทับใจมาก ภารกิจจากนี้ไปนะครับมันจะเป็นภารกิจที่อยู่ในความทรงจำของน้องเฟรชครับเดี๋ยวเราจะให้น้องเฟรชเข้าทำ หวดฟาดเหยียบหน้าเน็ตยังไงก็ได้ครับให้โอกาส3 ครั้งถ้าได้แต้มเดียว ถือว่าทำภารกิจสำเร็จครับ
ว้าว
พี่ปุ้ยครับเราปัดป้องอย่างเดียวนะครับเราปัดป้องอย่างเดียวครับทีมงานครับนำแท่นลงครับ เฟรชพร้อมนะลูกโอกาส3 ครั้งนะ ถ้าลูกตายคือนับ1 ครั้งนะครับ ไปเลยลูก เหยียบครับเหยียบเอาไม่ได้ครับเอาไม่อยู่
หนีบเลยอ่ะ
โจมตีด้วยวิธีไหนดีครับ พยายามเล่นขาครับยังได้ครับพี่ปุ้ย
สวยลูก
ขึ้นแล้ว ฟาดยังได้
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ยังได้ครับ
ได้เหรอ
ยังได้ครับ อีกทีลูกอีกทีลูก แต่วงแบบเมื่อกี้ลูกไปใหม่ ยังได้ โอ้โห นี่คือทำภารกิจผ่านแล้วนะครับ แต่แบบขอแบบสมมุติว่าสู้กันจริง พี่ปุ้ยเข้าทำได้
ครับ
แต่ว่า น้องยังต้องโตอีกหลายปี
ครับ
พี่ปุ้ยถ้าเกิดจะทำแต้มขอห่างน้องหน่อย
ครับผม
นะครับ นี่คือลูกแถมลูกหนูทำภารกิจผ่านแล้ว แต่อยากให้ดูว่าระดับโลกเขาเล่นยังไง พี่ปุ้ยจะเล่นจริงสักขอสัก 60% นะพี่
ครับ
สัก 60% พร้อม ไปครับ ฟาดครับอุ้ยได้ครับ ระวังนะลูก
เอาแล้ว โอ้ย สะใจ
ทำไมหนูไม่รับลูก
ไม่น่าจะรับนะฮะ
ฮะเฟรชลูกทำไมหนูไม่กระโดดบล็อกแบบที่เราเคยเห็นลูกกระโดดบล็อก
กลัวค่ะ
กลัวอะไรลูก
กลัวมันโดนหู
โดนหู
นี่เป็นภารกิจที่สรุปจบลงด้วยความประทับใจครับ ระหว่างน้องเฟรชกับไอดอลของเขานะครับ พี่ปุ้ยพรชัย เค้าแก้วครับ เก่งมากลูกทีมงานครับรบกวนนะครับ
เก็บเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่ปุ้ย
คืออย่างนี้
สับสนแล้ว
สักครู่พี่ปุ้ยเดินมาจับเน็ตแล้วถามผมว่าเก็บเลยใช่ไหมครับคือพี่ครับพี่ไม่ต้องเล่นบททีมงานแล้วครับ
พอแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วครับพี่เป็นแรงบันดาลใจครับพี่ไม่ต้องเล่นบททีมงานครับ ต้องถามน้องเฟรชวันนี้ได้ใกล้ชิดกับพี่ปุ้ยได้เล่นตะกร้อกับพี่ปุ้ยได้ต่อสู้กับพี่ปุ้ย เรารู้สึกยังไงบ้างลูก
ขอบคุณพี่ปุ้ยมากค่ะ ที่ได้มาเตะด้วยกับหนู หนูจะได้มีทักษะได้ออกไปแข่ง พี่เป็นแรงบันดาลใจของหนูมากค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
พี่ปุ้ยครับขอพรให้กับน้องเฟรชด้วยครับ
ก็อยากให้น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมครับเชื่อฟังสตาฟโค้ชแล้วก็มีระเบียบวินัยในตัวเองนะครับเชื่อว่าฝันของหนูจะเป็นจริงแน่นอนครับผม
เฟรชลูก ไม่ใช่แค่ปลอมตัวเป็นทีมงาน ไม่ใช่แค่มาเป็นแรงบันดาลใจ แต่พี่ปุ้ยมีบางสิ่งบางอย่างใช้กับน้องเฟรชด้วย เฟรชครับเอามือปิดตาครับพี่ทีมงานครับขอของที่ระลึกพิเศษจากพี่ปุ้ยครับ เฟรชลูก
ค่ะ
เอามือลงได้แล้วครับ และนี่คือของที่ระลึกพิเศษครับ
เจ๋งอ่ะ
โอ้โห เสื้อแห่งแรงบันดาลใจจากพี่ปุ้ยพรชัย เค้าแก้วครับ เฟรชลูกเป็นพี่ซุปเนี่ยสวมแล้วนะ
ใส่เลย นี่
น่าจะใส่ได้พอดี
โอ้โห พวกเราครับฮีโร่และแรงบันดาลใจตลอดกาลของเราครับพี่ปุ้ย พรชัย เค้าแก้วครับพี่ปุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้เห็นภาพประทับใจได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของน้องเฟรชทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
โหเฟรชไม่ธรรมดาจริงๆอะลูก ขอให้หนูประคองนะรักษาวินัยทำไว้วันไหนเหนื่อยวันไหนท้อขอให้จำภาพคนที่เรารักไว้จำภาพไว้ว่าเราจะไปเป็นทีมชาติให้ได้เพื่อให้คนเหล่านี้เขามีความสุขแล้วขอให้ทักษะวินัยแล้วก็ความกตัญญูพาหนูไปเป็นทีมชาติอย่างที่หนูต้องการลูกครูเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากลูก สู้ๆ
ท่านคณะกรรมการครับความฝันที่พาน้องเฟรชมา Super 10 ก็คือ อยากช่วยคุณยายครับตอนนี้คุณยาย ไม่มีงานทำน้องอยากได้ทุนสักก้อนไปมอบให้คุณยายทั้ง3ท่านครับ
พวกเราทั้ง3คนให้
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งจริง
เฟรชลูกพี่รองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์รู้ในความเก่งของหนู แล้วก็ความกตัญญูของหนู
ค่ะ
ฝากพี่ซุปบอกกับหนูว่า พี่ๆรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ขอมอบงบประมาณให้หนูไปมอบให้กับคุณยายนะลูก
ค่ะ
20,000 บาทครับจากรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ครับ และพิเศษสุดมีของขวัญพิเศษให้กับหนูด้วยอะไรมองนั้นนะลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันจากรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ครับ
โอ้โห
เฟสลูกหันมามองได้แล้วครับ นี่คือรองเท้าให้หนูไว้ใส่ซ้อมวิ่งแล้วก็มีรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์รุ่นนี้นะครับสวมใส่สบายแข็งแรงทนทานแล้วก็ยึดเกาะพื้นได้ดีครับมอบให้ทีมตะกร้อของหนูทั้งทีมรวม45คู่
ค่ะ
รวมวันนี้นะครับมอบให้ลูกจากรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ 36,000 บาทครับ เฟสลูก ในวันที่เราทำได้สำเร็จ เราอยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครมากที่สุดลูก
โค้ชค่ะ
อยากบอกโค้ชใช่ไหมลูกอยากจะบอกอะไรกับโค้ชหนูพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูก
ขอบคุณโค้ชมากค่ะที่ทำให้หนูมีวันนี้ หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วอยากจะบอกอะไรกับยายไหมลูก
หนูทำได้แล้วค่ะ
เก่งมากลูกเอ้ย
โตขึ้นหนูจะเป็นนักตะกร้อทีมชาติหาเงินให้ยายเองค่ะ
เป็นอีกครั้งที่เราได้เห็นน้ำตาแห่งความภูมิใจนะครับ นี่คือน้ำตาแห่งความสุข อนาคตของวงการเซปักตะกร้อไทย น้องเฟรชครับ ขอบคุณมากลูกที่มารายการนะครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดนะครู เก่งมากนะสำหรับผู้หญิงนะ
เก่งจริงๆ เก่งจริง
ลืมไปเลยว่าเขาเป็นเด็กผู้หญิงอะ เก่ง
หลังจากที่น้องเฟรชคว้าความฝันได้สำเร็จ ทีมงานก็รีบส่งรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ ให้เพื่อนในทีมตะกร้อทันที ซึ่งน้องเฟรชก็ได้ถ่ายรูปมาฝากพวกเราอีกด้วย รายการซูเปอร์เทนขอแสดงความยินดีกับเด็กๆทุกคนนะครับ
ซูเปอร์10ทุกวันเสาร์5โมงเย็น